มันเก่งมากเลย เธอออก
เอาหมุนหมุนหมุน
ได้นะ
ออกมาข้างนอกไม่ได้
จะอยู่ได้แต่ใน
ทำไมอ่ะ
ถ้าอยู่ได้แค่ในบ้านเดี๋ยวมันลากพื้น
บ้านนะ เออ
มันจะแรง
เออสวย
ไม่เป็นไร
สวยงามเลยชุดนี้
เขาก็จะ
เจ้าสาวได้ชุดแล้วนี่
สวยมากน้องอิ๋ว
สวยมากสวยมาก
ชอบสีชมพูเพราะว่า
เนี่ย
มีเสียงกัน
อ๋อ
อุ้ย
นี่คือคิ้ว
เออชุดนี้เหมาะกว่า
ลูกค้าอยากใส่เป็นโบหรือว่าในไทย
นี่คือหัว นี่คือหาง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พบกับช่องน้องอิ๋วครับ
สวัสดีจ้า
นี่อันพาอันน้องอิ๋วมาลองชุดครับผม
เดี๋ยวเพิ่งหันมานะ
เพิ่งหัน
ให้เสร็จก่อนค่อย
ยัง
ไม่สวย
ค่อยเฉลย
<laughs> นี่คร่าวๆสองชุด
ก็ต้องไปทางเจ้าสาวเอาถ่ายนี้ไปก่อน มาลองชุดจ้า
มีหลายชุดมากเลยครับ
หาเจ้าชุดก่อนนะแม่กะแต่งใหม่ก่อนนะ
<laughs> ชุดเต็มหมดเลย
เห็นชุดเจ้าสาวแล้วมีแต่ชุดงามๆแต่งมัวไม่แต่งอีกรอบแต่งยังไม่เคยแต่ง
<laughs> แต่งอีกรอบ <laughs> ชุดเยอะมากเลย
เออโอ้ยนะ
มีแต่ชุดงามๆอันน่าเบิ่งไหมบ่
มีชุดงามๆอันดาเอาชุดแต่อันดา
แต่ไม่ได้เลย
แต่งหน้าไม่เป็น
เอี่ยว
<laughs>
นี่นะ
ชุดเจ้าหญิง
โอ้ย
9,000 ค่ะ
ชุดแต่งงาน
อันนั้นใช่ไหมแล้วถ้าเราจะแบบว่า
นะ
เอาสองชุด
แม่ต้องตัวนี้
ก็เช่าเพิ่มค่ะ
เมเตี้ย
เท่าไหร่คะจะอยู่
<laughs> แต่ว่ามันก็ต้องมีรองเท้าให้เนาะ
399ถึง 499
นี่ครับ
เดี๋ยวรอน้องอิ๋วแต่งเรียบร้อยก่อน
สมมติว่าเราเอาชุด
น้องอิ๋วกำลังลองสวมชุดอยู่ครับตอนนี้
ในกองมันมี ชุดไทยอยู่แล้วเอ้ยมันมีแค่หนึ่งชุดใช่ไหมคะถ้าเรา
รอให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะ
จะเอาเพิ่มเราก็ได้
จังสิเบิ่งกันครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นเช่าเพิ่มถ้าชุดราตรีอะไร
มาแล้ว
มาแล้วสวยมากเลย หมุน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 
สวยมากเลย
สวยไหม
สวยถ้าหมุนอีกรอบหมุนอีกรอบ
เอาสีนี้แหละเนาะเอาชุดนี้เลยเนาะ
สีนี้แหละเอาชุดนี้
สีชมพูพ่อออกจากกระจกหน่อย
ชอบมากเลย
สี
สวยมาก
เอาสีนี้เลยมันเข้ากับเรา
เข้ามากเลย เจ้าสาวได้ชุดแล้วนี่
สวยมากน้องอิ๋ว
สวยมากสวยมาก
ชอบสีชมพูเพราะว่าธีมชุดเอาสีชมพูก็เลยเอาสีชมพู
ผู้ชายแต่แบบนี้เนอะ
สวยหมุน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 
หมุนหมุนหมุน
หมดอีกแล้ว
รองเท้าสูงอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs>
ค่ะค่ะ
รองเท้าสูงอยู่ใช่ไหม
น่าจะถ้าชุดยาวน่าจะเอาสูงหน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ารองเท้าส้นต่ำมันจะกองมันจะไม่สวย
ค่ะ
รองเท้าต้องสูงหน่อย
ต้องไปเลือกเอารองเท้าสูงๆใช่ค่ะ
อืม เอาชุดนี้เลยเนาะ
ชุดนี้เลยก็ได้ ค่ะหนูอยากได้แบบฟูๆเพราะหนูเป็นคนตัวเล็กๆไง
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะฟูฟูสุดแล้วค่ะตัวนี้จะเป็นทรงแบบเจ้าหญิง
ค่ะอยากได้แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อันนี้เลยกันดู
มาแล้ว
ชุดนี้สวยไหม เป็นเจ้าหญิงหรือยัง
เหลือมงกุฎ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
นี่
อุ๊ย
สวยเลยวันนี้
มันเป็นยากเลย เธอออกมาข้างนอกไม่ได้นะ
เอาหมุนหมุนหมุน
ออกมาข้างนอกไม่ได้
จะอยู่ได้แต่ใน
ทำไมอ่ะ
จะอยู่ได้แค่ในบ้านเดี๋ยวมันลากพื้น
บ้านนะ เออ
มันจะแรง
เออสวย
ไม่เป็นไร
สวยงามเลยชุดนี้
เขาก็จะปูพรมให้
อืม
แล้วก็จะปูเดิน เป็นยังไงทุกคน อยากเป็นเจ้าหญิงก็ต้องประมาณนี้แหละ
อืม
อยากเป็นด้วยได้ไหม
ตัวเอง
เพราะว่าชุดอื่นมันจะไม่ค่อยพองเท่าไหร่ค่ะจะมี
เอา
อืม
แค่ชุดนี้ที่ยาว
เนาะ
อืม
จะสอบตรงผ้าเถิง
ทำพวก
แต่ว่าอันนี้เอาไปใส่กับดินแดงนิดนึงได้ไหม
โอเค
ได้ค่ะแต่ถ้ามันเปื้อนมากก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่ลองซัก
อืม
เพราะว่างานเย็นก็จะไม่มีอะไรเยอะแล้ว
อันนี้ก็อยู่นิ่งๆแล้วถ่ายรูป
นี่ก็สีชมพูดูไหมคะ
สบายชมพูนะ
ได้ค่ะแล้วก็
เนคไทชมพูหรือว่าโบชมพู หรือว่าต้องอ่อน
อืม แต่ถ้าครีมก็ได้ค่ะมีติดเหลืองแล้วก็ติดเทา
อันนี้ไหม
ลูกค้าลองเอาทาบกับตัวแล้วก็ส่องกระจกดูค่ะ
อันนี้น่าจะดี
อืมอืม
อันนี้น่าจะทำเปลี่ยนแต่เสื้อหรือเปล่าเธอ ไหนดูซิ
แอบแอบ
เจ้าบ่าว
แอบก่อนแอบก่อน
แทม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 
โอ้
เนี่ย
แทม
มีเสียงเต็มๆเลย
เชิญค่ะไปขับรถให้หน่อยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ทำเสียงเพลง
เป็นไง รอบอ
อืม
แล้วเอาไหนโบล่ะ นี่
เน็กไท
ที่จริงเขาจะมีโบหรือว่าเป็นเนคไทให้ด้วย
มี
อืม
ประมาณนี้
ชีส
สงสัยยังเกาะไม่ลง
คือประธานบริษัท
ถึกใจเจ้าสาวบ่เปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง
อืม ถาม ถามถามถามสาวๆ
ถามเจ้าสาวนั่นแหละเดี๋ยวนี้
มักบ่
เออมักบ่
มักสุดหรือมักคน
เออ
เฮ้ย
จนถึงนาทีนี้เรามันก็ว่าบ่ได้แล้วไปเนี่ยมันต้องมักแล้วแหละแม่นวะ
เลือกไม่ได้เดี๋ยว
เปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว
เออ
ไปได้ไหม
เออ
มีเปลี่ยนไปใส่เอาผู้นี้ล่ะ
เออ
บ่ให้เปลี่ยนล่ะ
เออ
เปลี่ยนได้แต่เสื้อกับสูทซื่อๆ
แม่น เอ็นดู
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เออ
เนี่ย
นี่
เหมือนเด็กเสิร์ฟเลย
ประมาณนี้ เสิร์ฟเลย
ก็คือเหมือนเด็กเสิร์ฟเลย น้องก็ได้
เอ้ยก็ได้อยู่
เออ
เป็นคุณชายพุทธิพัฒน์อยู่เอ้ย
เออ มันว่าเออ
คุณอามาดเพิ่นหะนะ
เก๊กจักหน่อย
เออ
เดมาดเพิ่น
ยังไงล่ะตัดหนวดตัดผมจังหน่อยตัดแน่นี่หรือเอานี่เลยลุกนี่เลย
นี่
ตัดเถอะ
ตัด หนวดจักหน่อยนึง
เออโอเค
เออ
แล้วก็เสิร์ชผม
อยู่
ได้เยอะได้เยอะ
มื้อนั้นคือสิรอบักคัก
คุณหนา
มุ้ ย
ชมตัวเอง
เห็นกลัว เออ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
เอ้าผู้ชมเจ้าของชมไผ่นะฟิล์มนะเออหลอก น้องก็
เอ๊ะจักคน
กระจกจักแดมหรือยัง
เออเออ
บ่คันได้แนมกระจกอยู่
เออเบิ่งกระจกดู
น่ะรอบักคัก
นั่นน่ะ
นี่ ข้างล่างนี่ ผู้สาวกันละลายเลยเนี่ย
คุณน่ะ
โอ้
ลูกเว้าเอาเองคนลูกเองนี่บัดนี้
เออ
ประมาณนี้
เออมานี้ได้ได้ได้
หล่อมาก
ถ้าหันหัน เออค่อยว่ากัน
โอเคบ่
โอเคบ่
โอเค
โอเคโอเคกับเปลี่ยนเลย
มันเข้ากันอยู่กับ
กับชุดไทยนะ
เข้ากัน โทนประมาณนั้น
กับชุดราตรีเหรอที่สองชุดที่สองเนี่ยเอามาเดียวเอามาดู ออกมาเลยอยากลีลา
สี
โอ้ย เออชุดนี้เหมาะกว่า
เขาอยากใส่เป็นโบหรือว่าในไทย
หนูว่าเป็นเนคไทนะคะเด็ก
เรา
ชุดน้ำเงินหรือเป็นเนคไท
มีไข่แดงปะ
ชมพู เขาต้องเป็นเนคไทดำมันเหมาะกับสีดำ
ใช่ไปอยู่
อืม อ๋อ ใส่ตอนยังบ่ใส่ค่ะเป็นคนตั้งห้านหมอลำตอนนี้เป็นพระเอกหมอลำแล้ว
การเสีย
ก็ดี
จากซิงเกิลบ่
เป็นทุกอย่างที่แต่ว่าไม่ใช่เป็นเจ้าบ่าว
มือนั้นเป็นคนเก็บห้านหมอลำพ่อไม่ได้
อืม
เก่งเวอร์ รอแล้วรอแล้ว
ไม่ชอบสีนี้เหรอ หรือว่า
ใส่พรีเวดดิ้งไง
ถ่ายพรีเวดดิ้งมันจะ
เนี่ย
ราตรี
อ๋อ
มันจะเข้ากับชุดราตรี มีงานจะมาใส่ชุดนี้ ชุดแรกเองมีงาน กับชุดไทย นี่ก็ถ่ายใช่ถ่ายรูป
แล้ว
นักเรียน
หน้ามาหน่อย
เขาใส่ถ่ายรูป
รอโอ้
ผู้จัดการบริษัท
เอ้ย
เป็นอย่างเป็นเลิศ อันไหนจะได้เป็นเจ้าบ่าวป่ะนี่ แต่ว่ามายังไม่ได้เป็นอยู่ได้นี่
ได้เป็นอยู่
ชุดนี้หล่อเลย ชุดนี้แหละเหมาะ
เอาสีนี้เนาะ
สีนี้อันนี้เหมาะอันนี้ชุดกับชุดราตรี
ไทย
มาแล้ว
ชุดที่สอง ชุดที่สองก็จะประมาณนี้ จะมีความแบบ ต่อนโยน ต่อนโยนต่อนใจ ชอบไหม ชอบไหมแม่ วันจริงจะเอาชุดนี้แหละ
คนละแบบ
ใช่ ชุดเมื่อกี้จะอ่อนกว่านี้ แต่ว่าอิ๋วจะเอาเป็น ถ่ายพรีเวดดิ้งแต่วันจริงจะเอาชุดนี้ ชุดนี้รู้สึกว่ามันมีความแบบ ขลังกว่า สีมันเข้มกว่านะ
มันไล่สีขึ้นมาด้วย
โอเคค่ะ งั้นวันจริงเอาชุดนี้เลยค่ะ จองเลย แต่ว่าอันนี้มันโผล่ออกมานิดนึง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
หอมซะน่ะ
ว้าว
มันหลวงแสดงว่าหอม
แบบนี้เฉย
น้องสาว อืม
เลือกชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องจ๋าพากันมาวัดไหวแลนด์มาร์คท่านพญาศรีสัตนคราชนะจ๊ะพี่น้องมาไหว้ขอพรจักหน้อยหนึ่งกับพอได้มาในเมืองแล้วก็ได้พากันมาเที่ยวนำนะจ๊ะ วันนี้คลิปนี้ก็เลยจังใดก็ อันนั้นแหละโชว์ชุดแล้วก็เลยว่าอีกหนึ่งอย่างที่อยากโชว์ก็คือเป็นการ์ดแต่งงานพ่อพี่น้องจ๋าอยากโชว์แล้วก็ได้เป็นคำเชิญพ่อแม่พี่น้องพร้อมแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่าคนที่ทำให้คือ น้องสาว
ๆ
คนที่ทำการ์ดให้คือน้องสาวมีความภูมิใจพ่อพี่น้องนี่มาเบิ่งนี่คือเป็นการ์ดที่น้องอันดาออกแบบให้ นี่เป็นยังไงนี่จ้าการ์ดแต่งงานของน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มก็จะ เป็นอันนี้ลมมากเลยว่ะพี่น้อง
ลม
แล้วก็เข้ากล้อง
นี่จ้ะแม่น แล้วก็บรรยากาศนี่ก็ฝั่งลาวนะจ๊ะ แล้วชมบรรยากาศแล้วแม่
นี่ริมโขง บรรยากาศดีมากเลยครับ
ไปโชว์การ์ดแต่งงานพ่อมาแล้ว นี่ แล้วก็เรียนเชิญนะจ๊ะพี่น้องแม่นไผที่อยู่ใกล้ๆมาร่วมงานแต่งกับน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มได้เลยนะจ๊ะพี่น้อง
ร่วมยินดีได้ครับ
มาร่วมยินดีมาร่วมมาถ่ายรูปนำกันมากินโต๊ะจีนนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
โต๊ะจีน หมอลำซิ่ง
<laughs> นี่แล้วก็มาม่วนหมอลำซิ่งนำกันได้ อาจสิรับเชิญบ่ทั่วบ่ถึงการ์ดอาจสิส่งบ่ถึงทุกคนแต่ว่ามาหาน้องอิ๋วได้นะจ๊ะพี่น้องมาร่วมยินดีนำกัน
ร่วมยินดีมาม่วนนำกันเนาะ บ้านใกล้ๆเนาะ
แม่นคลิปนี้ก็นี่แหละจ้ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้ไปลองชุดคลิปนี้อาจสิบ่ค่อยสุภาพปานใดเด้อชุดน้องอิ๋วอาจสิดูเซ็กซี่นิดนึงเพราะว่าน้องอิ๋วอยากใส่
น้ำ เซ็ก
<laughs> อยากใส่มาสบายๆเพราะว่าเราจะไปลองชุดมันถอดง่ายเพราะพี่น้องแล้วก็ใส่เกาะอกมาเลยเนาะแล้วก็เป็นชุดอาจสิดูเซ็กซี่จักหน่อยอาจสิแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงแล้วก็เป็นจังไดก็คอมเมนต์บอกน้องอิ๋วเลยเด้อชุดสวยอยู่บ่เด้อจ้าพ่อพี่น้องจ๋าแล้วก็เพิ่นนัดมื้อนี้นัดมาลองแค่ชุดเนาะแล้วก็วันที่ 24 ถึงจะได้ถ่ายพรีเวดดิ้งนะจ๊ะพ่อพี่น้องแม่นบ่จ๊ะ
แมนครับ
ภูมิใจกับการ์ดแต่งงานมากเพราะว่าน้องสาวเป็นคนทำให้ <laughs> เฮ้ยยิ้มแก้ม แม่สวยแนะ
สวย สวยแล้วเนาะ สวยตามลงปะ
เพราะเป็นสิ่งที่ร่วมด้วยช่วยกันทำจ้ะพี่น้องอ่ะลาพี่น้องก่อนกันละกันนะจ๊ะเดี๋ยวสิพากันไปเดินริมโขงเล่นกันสักหน่อยนึงน้องอิ๋วก็ต้องลาพ่อพี่น้องก่อน
สบาย สบายพอนำ
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปหน่อยด้วยจ้ะแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไปไหนมา
สวัสดี
จ้า
สวัสดีจ้า
ครับ